สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้น อันนี้เป็นระเบียบของ YouTube นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 41 สำหรับปี 64 และคลิปที่ 2 นะครับ เป็น EP 2 สำหรับงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ เมื่อกี้เราโพสต์เกี่ยวกับเลขปักหลัก 110 หน่วยไปแล้ว การทำ3ตัวนะครับ ถ้าทำ3ตัวนะฮะ ถ้าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอย่างละ8ตัวเอาอยู่นะครับ มันจะทำ3ตัวตรงรวมเบิ้ลหามด้วยได้เท่ากับ8คูณ8คูณ8เท่ากับ512ชุดนะครับ512ชุด3ตัวตรงนะครับ อันนี้เพื่อจะให้น้อยลงเราก็ต้องใช้แต้มเรามาตัดนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเยอะนะครับ แต้ม110หน่วยนะครับแต้ม110หน่วยนี่148งวด147งวดผิดไป1งวดนะครับ ผิดไป1งวดนะครับคืองวดที่146งวดที่แล้วเอาอยู่นะครับแต้ม270รวมกันได้9แต้มก็เอาอยู่นะครับ อันนี้นะครับ แต้ม10หน่วยก็ แต้ม10หน่วยนะครับก็เอาอยู่นะครับ7บวก0ได้7แต้มนะครับแต่7แต้มมาอยู่มันดับแต้ม1แต้ม9นะครับ สำหรับงวดวันที่ <coughs> 16 เมษายนนะครับ งวดหลังสงกรานต์งวดนี้นะครับแต้ม110หน่วยดับแต้ม4กับ6ไม่ทราบจะเอาอยู่ไหมนะ ครับ ส่วนแต้ม10หน่วยนั้นดับแต้ม1กับแต้ม2นะครับดับแต้ม1กับแต้ม2วิธีทำ3ตัวให้ทำดังนี้นะครับก็คือท่านเอาปักหลักหลัก10หลักหน่วยมาจับคู่กันก่อนนะครับได้64ชุดนะครับ ผมจะให้ดูหลัก10หลักหน่วยอีกครั้งนะครับ หลัก10หลักร้อยเรายังไม่พูดถึงนะฮะ หลัก10ก็0 1 2 4 5 6 7 9นะครับ หลักหน่วย0 1 2 3 5 6 7 8ขาด4กับ9นะครับเรามาจับคู่กันได้8 8 64ชุดนะครับ ผมทำให้ดูเลยนะฮะ <coughs> แล้วก็ตัดด้วยแต้ม1 2นะครับตัดด้วยแต้มดับ10หน่วย1 2นะครับ หลัก10เมื่อกี้ก็0 1 2 4 5 6 7 9นะครับ ขาด3กับ8นะครับแล้วก็แต้ม หลักหน่วยขาด4กับ9 0 1 2 3 5 6 7 8นะครับ ตัดด้วยแต้ม10หน่วย1กับ2นะครับ จาก64ชุดจะเหลือ50ชุด50ชุดจะหายไป14ชุดนะครับ อันนี้ก็เล่น2ตัวได้นะครับเล่น2ตัวได้ ซึ่งใน2ตัวที่เว็บที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันจ่าย96บาทนะฮะ96บาทนะครับ เว็บอะไรนะครับก็เว็บที่แนะนำไปใน Facebook มัน Facebook เขาบล็อกนะ Facebook เขาบล็อกบางคนก็จะมองไม่เห็นนะครับ เว็บที่ผมให้ไปนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านไป ทำดูนะฮะ เว็บนี้นะครับ2ตัวตรงนะฮะจ่าย2ตัวบน2ตัวล่างนะจ่าย96บาทนะครับ จ่ายมากที่สุดนะครับในบรรดาเว็บไซต์ต่างๆนะครับ บางเว็บก็จ่าย95ฮะบางเว็บก็จ่าย70นะครับ ส่วน3ตัวบนนี้งวดนี้เว็บนี้ให้บาทละ870นะครับบาทละ870ก็มีหลายเว็บให้900นะครับ แต่ถ้าว่าชุดโต๊ดเว็บนี้จ่าย140นะครับชุดโต๊ด140ทุกหวยเลยนะทุกหวย ส่วนบางเว็บก็จ่าย150เฉพาะหวยไทยแต่ถ้าหวยลาวหวยเวียดนามนี่เขาจ่ายแค่120นะครับ แต่เว็บนี้จ่าย140บาทนะครับทุกหวยไม่ว่าจะหวยอะไรนะครับหวยต่างประเทศอะไรต่ออะไรก็ได้ อันนี้เว็บนี้เนี่ยโพสต์ไปในกลุ่ม หลายคนมองไม่เห็นนะเพราะว่า Facebook เขาบล็อกนะฮะเขาบอกว่ามันเป็น ผิดระเบียบเขานะฮะแต่ผมไม่ทราบว่าบางเว็บทำไมเขาโพสต์ได้ไม่ทราบมีรับรองความไหนเปล่า อันนี้ก็มีหลายคนให้ผมสมัครให้นะ ผมสมัครให้ได้ฮะแต่ท่านต้องส่งเบอร์โทรศัพท์ กับเลขที่บัญชีมาให้ผมนะฮะ บางคนบอกให้ส่งเลขที่บัญชีมาให้เพราะเราต้องแจ้งเว็บเขาว่าเราจะโอนเงินเลขที่บัญชีอะไรบางคนบอกให้ส่งเลขที่บัญชีก็กลัวฮะกลัวไม่เข้าท่าคือท่านมีรหัสไม่ได้ส่งมาให้ผมทำไม่ได้นะฮะผมไม่รู้รหัสท่านอะไรนะฮะ รหัส OPT รหัสอะไรของท่านเนี่ยนะฮะผมไม่ทราบนะฮะ เพราะนั้น ก็มีหลายคนที่ผมสมัครให้ไปแล้วนะฮะ อันนี้ถ้าท่านอยากสมัครเองให้พิมพ์ตามนี้ฮะตามลิงก์นี้นะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า www นะครับ World Wide Web นะ .ulotto 168 จุดฮะต้องมีจุดพิมพ์ไม่เหมือนนะฮะจุด .com นะครับ จุดก็คือ dot <laughs> ภาษาอังกฤษก็ dot นะแปลว่าจุด แล้วก็ slash af ตัวใหญ่นะฮะพิมพ์ตัวใหญ่เลข2นะครับ แล้วก็ slash slash คือเฉียงเฉียงนะขีดเฉียงเฉียงนะเรียก slash นะครับ index แล้วก็เครื่องหมายคำถาม af ตัวเล็กนะครับเท่ากับ nirvana nirvana นะครับ ท่านนี้ก็เข้าไปสมัครได้เลยนะครับ เว็บนี้จ่าย2ตัวสูงสุดนะทุกหวยนะครับ จ่าย96 บาท เมื่อวานผมลงไปให้หวยฮานอยนะฮะมัน48ชุดนะผมเล่นบนล่างไปนะมันถูกชุดล่างครับ91หรือไง19หรือ91เนี่ย มันก็เลยเท่าทุนฮะไม่เสียถ้าถูกบนด้วยก็จะได้นะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้ สมมุติท่านสมัครไปแล้วท่านอยากจะแทงนะ2ตัว50ชุดนี่ก็แทงได้เพราะมันจ่ายต้อง96นะ จ่ายร่วมร้อยนะฮะก็คนละครึ่งละครึ่งนะฮะ ทางวันที่แล้วผมก็ทำถูก2ตัวบน2ตัวล่างแต่ผมไม่ได้เล่นนะผมจะเล่น3ตัวกับโต๊ดนะครับ อันนี้ <coughs> ก็ตัดด้วยแต้มแล้วนะแต้มดับ1 2นะครับก็จะเหลือ50ชุดปกติมันได้64ชุดนะครับ หลัก10หลักหน่วยเมื่อกี้นะครับ อันนี้ ผมจะตัดด้วยดับคู่โต๊ดอีกครั้งนะฮะ ดับคู่โต๊ดงวดที่แล้วเอาไม่อยู่นะครับ มันมี07นะฮะ วันนี้ดับคู่โต๊ดก็ดังนี้นะฮะเนี่ยตัวที่คลุมสีเหลืองไว้เนี่ยตัดจาก50ชุดแล้วเหลือ24ชุดดังนี้นะครับ สมมติว่าท่านเชื่อว่า24ชุดนี้ถูกนะครับท่านก็เอาหลักร้อย8ตัวในปักหลัก หลักร้อย8ตัวในปักหลักมาใส่นะฮะใส่ทุกตัวเลย หลักร้อย8ตัวก็คือ0 2 4 5 6 7 8 9โดยเข้าไปใส่ทุกตัวคงทำเป็นนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่0 0เงี้ย นะ ท่านก็เอาหลักร้อย0มาใส่ก็เป็น0 0 0แต่คิดว่ามันไม่น่าจะออกตองแล้วก็ไม่เอานะฮะไม่เอา เราก็ไปเอา2 0 0 4 0 0นะเนี่ยหลักร้อยเนี่ยนะ5 0 0 6 0 0 7 0 0 8 0 0 9 0 0ถัดไปก็0 0 3นะทำทีละตัวฮะมันจะได้ทั้งหมด2ตัวตรงนะครับ24ชุดใส่หลักร้อยไป8ตัวก็จะได้3ตัวตรง192ชุด ถ้า2ตัวนี้ถูกนะครับหลักร้อยถูกท่านก็จะถูก3ตัวตรง192ชุดเนี่ยผมแนะวิธีทำให้ ตอนนี้ผมประเมินว่างวดวันที่16เมษายนเนี่ยหลักร้อยมันน่าจะเป็นเลขคี่ น่าจะเป็นเลขคี่ถ้าหลักร้อยชุดนี้ถูกนะครับ ถ้าหลักร้อยชุดนี้ถูก เลขคี่ก็มี13579ก็ตัด13ออกไปก็จะเหลือ579 579สมมุติท่านใส่579เข้าไป3ตัวนะฮะ ใส่579เข้าไป3ตัวนะครับ จาก24ชุดนี่ใส่หลักร้อยไป3ตัวก็จะได้3ตัวตรง72ชุดนะครับ72ชุด ครับ ทำเป็นนะ ก็คือเสนอแนะให้แต่ถ้าคิดว่า หลักร้อยเป็นเลขคี่5ตัวก็จะใส่เข้าไป5ตัวนะฮะใส่ให้หมด5ตัว13579นะคูณ24เข้าไปนะครับ5คูณ24ฮะ ก็จะได้3ตัวตรง120ชุด ไม่เคยเห็น พอ20ชุดนะฮะ ครับก็อันนี้ก็ชุด2ตัวตรงซึ่งตัดด้วยคู่ดับโต๊ดแล้วนะฮะจาก50เหลือ24นะครับ ถ้าท่านคิดว่ามันน่าจะถูกก็เอาไปเล่นได้นะฮะ อันนี้ก็แนะเสนอแนะวิธีทำให้ด้วยนะครับ ครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในสงกรานต์นี้นะครับขอให้ไปสนุกกับญาติพี่น้องของท่านนะครับ แล้วก็ระวังโควิดด้วยนะฮะ โอเคนะครับด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel สวัสดีครับ